ครับยังอยู่กันต่อในช่วงที่สองของรายการเจาะลึกขายตรงนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเรามาดูกันที่เรื่องของรายละเอียดนะครับของตัวบทกฎหมายนะครับซึ่งตรงนี้เองก็รวมถึงเรื่องของการถอนใบอนุญาตของบริษัทขายตรงที่ได้กระทำธุรกิจแบบผิดด้วยนั่นเองใช่ไหมครับพี่สนุครับตรงนี้
ครับมันก็มีหลายเรื่องหลายหัวข้อหลายประเด็นนะครับสำหรับแนวทางที่ทาง ที ดี เอ็น เอ นะครับรวมทั้ง สมาชิกนะครับที่ก็ได้มีการสัมมนากันก็มองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็ยังเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับก็คือเรื่องตัวบทกฎหมายที่ยังขาดความชัดเจนในบางเรื่องรวมถึงกฎหมายยังไม่สามารถเข้าไปครอบคลุมนะครับให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐที่กำกับดูแลเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องอำนาจนะครับที่จะต้องแยกออกมาจากสคบอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหมายความว่าอนาคตควรจะมีหน่วยงานที่เป็นกรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่พูดกันมาเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานเฉพาะในการดูแลธุรกิจขายตรงทั้งระบบนะครับรวมไปถึงจะต้องเอาบุคลากรนะครับที่มีความรู้ความชำนาญเชี่ยวชาญนะครับเฉพาะทางเรื่องเรื่องธุรกิจขายตรงนะครับเข้ามากำกับดูแลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นโจทย์ที่พูดกันมานานนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อหัวข้อที่พูดถึงนะครับทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสคบเนี่ยเราจะเห็นว่าณวันนี้เนี่ยถามสคบว่าใบอนุญาตที่ให้ไปเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ยังจำไม่ได้นะครับก็ประมาณการเอาบ้างรวบรวมมาถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับก็ตอนนี้ก็บอกว่าประมาณเกือบเกือบเก้าร้อย บริษัทนะครับทีนี้ในเก้าร้อยบริษัทเขาก็มีการ สอบถามนะครับทำรีเช็คไปหลายครั้งนะครับว่าเออตกลงคุณรับใบอนุญาตไปแล้วเนี่ย มีการตอบรับว่าทำธุรกิจทำธุรกิจจริงนะครับสักกี่รายนะครับมันก็มีผลตอบรับออกมานะครับครั้งแรกก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบรายนะครับพอครั้งที่สองทำอีกซ้ำๆอีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นมาเป็นสองร้อยห้าสิบรายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยตกลงมันทำกันกี่รายกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นถามทีตอบทีมันจะเป็นอยู่อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นตัวเลขมันจะไม่มีอะไรที่มันเป็น สาระสำคัญที่จะทำให้การบริหารจัดการในเรื่องของธุรกิจขายตรงเนี่ยครับมันครอบคลุมได้อย่างทั่วถึงนะครับอันนี้คือเป็นโจทย์หนึ่งนะครับที่เรื่องของตัวตัวเลขผู้ประกอบการจริงกับไม่จริงหรือขอไปแล้วเอาไปทำหรือเอาไปทำอะไรยังไงนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นโจทย์ที่โยนไปสู่ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจนะครับของอาจารย์ธนวัฒน์ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับว่าในจำนวนบริษัทนะครับที่รับใบอนุญาตไปทั้งหมดนี้นะครับบริษัทไหนทำไม่ทำนะครับเพราะจะมีกระบวนการวิจัยนะครับผ่านผ่านเขาเรียกกันเป็นหลักทางวิชาการนะครับที่สามารถเข้าไปดูแลตรวจสอบนะครับได้อย่างทั่วถึงนะครับตรงนี้ก็จะ อีกไม่ช้าไม่นานนะครับก็ประมาณไม่น่าจะเกินหกเดือนนะครับก็คงจะเห็นว่าบริษัทที่สรุปผลออกมาจากการวิจัยของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจนะครับของหอการค้าเนี่ยนะครับเขามีตัวเลขที่ชัดเจนอย่างไรนะครับนี่เป็นประเด็นหนึ่งเรื่องของการสร้างฐานข้อมูลในเรื่องของใบอนุญาตผู้ประกอบการนะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทาง ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจจะต้องเข้าไป ดำเนินการก็คือไปดูซิว่า แต่บริษัทนะครับยอดขายที่เป็นตัวเลขที่เป็นการซื้อขายจริงๆเนี่ยนะครับที่มีการรายงานผ่านงบดุลผ่านทางบัญชีแจกแจงไปทางกระทรวงพาณิชย์ต่างๆนะครับว่ายอดขายมันแต่ละบริษัทรวบรวมกันแล้วทั้งระบบเนี่ยมันจำนวนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น ในการแสดงตัวเลขยอดขายนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่า บริษัทนู้นบริษัทนี้นะครับหนึ่งไตรมาสแถลงตัวเลขแล้วนะครับว่ามีตัวเลข growth rate ของตัวเองเท่าไหร่นะครับตั้งเป้าพันล้านปีนี้เข้าไปถึงกี่ร้อยล้านแล้วนะครับมันก็จะมีตัวเลขออกมาอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งเวลาเก็บรวบรวมจริงๆมาดูผลออกของภาพรวมจริงๆมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเลขเหล่านี้จริงหรือเปล่านะครับมันก็เป็นสิ่งที่เป็นการสร้างภาพในธุรกิจขายตรงจนเกินไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่จะต้องมาดูนะครับว่าไอ้ตัวเลขตัวเลขยอดขายมั่วๆนะครับที่ให้กันไปคนละทีสองทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันควรจะมีการจัดระบบข้อมูลให้มีความชัดเจนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นโจทย์ที่ทางสี่พันธมิตรเขาผนึกกำลังกันที่จะดำเนินการ ตั้งแต่วันแถลงข่าวนะครับเป็นต้นมาจนถึงมีระยะเวลาน่าจะอยู่ประมาณหกเดือนนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับจะเห็นว่าในข้อกฎหมายมันก็จะมีสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดว่าสคบให้อำนาจกับประทานโทษให้ใบอนุญาตนะครับผู้ประกอบการไปจำนวนมากนะครับแบบชนิดที่เรียกว่า unlimited เลยนะครับก็คือใครขอเข้ากรอบเข้าหลักเกณฑ์เข้าอะไรต่างๆก็ปล่อยไปให้ไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่มีนะครับ limit ว่าจะให้ ผู้ประกอบการที่ประกอบธุรกิจขายตรงนะครับประเภทไหนแบบไหนจำนวนสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งให้มากก็เป็นภาระกับสคบมากเนื่องจากว่าการเข้าไปควบคุมดูแลนะครับก็มีคนเพียงสิบเอ็ดคนเท่านั้นนะครับมันจะไปดูแลนะครับบริษัทเป็นร้อยๆพันๆแห่งก็คงเกินวิสัยนะครับแล้วก็เกินศักยภาพที่ควรจะทำนะครับตรงนี้มันก็เลยจะต้องมาดูกันว่าเมื่อให้แล้วนะครับมีอำนาจให้ใบอนุญาตได้ก็ต้องมีมีอำนาจในการถอดถอนใบอนุญาตได้เช่นกัน
ตรงนี้ในการถอดถอนเนี่ยคือถ้าสมมุติว่า ถอนในบริบทไหนครับไม่ว่าถ้าสมมติว่าทำผิดหรือว่าไม่ไม่ทำธุรกิจอย่างนี้ก็จะถอนด้วยไหมครับตรงนี้
ครับ คือตรงนี้มันจะมีหลักเกณฑ์ออกมานะครับคือกฎหมายเป็นประเด็นหนึ่งที่ให้อำนาจแต่ว่าหลักเกณฑ์ในการที่จะถอดถอนเขาก็จะมีลำดับขั้นความรุนแรงความหนักหนาของ การ ประพฤติฝ่าฝืนกฎระเบียบต่างๆนะครับมันก็จะมีบทลงโทษเป็น step step ไปเข้าใจว่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ ประกันภัยนะครับ
ครับ
คืออาจจะระงับกิจการการใบการทำธุรกรรมชั่วคราวก่อนนะครับถ้าคุณยังไม่ประพฤติปฏิบัติตัวให้ถูกต้องตามกฎระเบียบหรือตามกฎหมายนะครับเขาก็จะมีหนักไปหาเบาประทานโทษจากเบาไปหาหนัก
จากเบาไปหาหนัก
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเหลือบากกว่าแรงจริงๆนะครับเอาไม่ไหวแล้วก็ยังปฏิบัติฝ่าฝืนอยู่อย่างนี้นะครับมันก็จำเป็นจะต้องให้อำนาจสคบในการถอดถอนใบอนุญาตได้นะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ที่สัมมนาในในเมื่อวัน
วันวันที่สาม
วันที่ เดือนที่สามนะครับเขาก็มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าจะให้อำนาจนะครับสคบมากกว่าที่เป็นอยู่ก็คือไม่ไม่ใช่เป็นแค่เสือกระดาษนะครับ คือจะไปว่าสคบก็ไม่ได้เพราะกฎหมายเขียนให้สคบนะครับมีอำนาจเพียงเท่านี้นะครับมันก็เลยเป็นปัญหาว่าเวลาให้ใบอนุญาตไปแล้วจะไปเอาใบอนุญาตคืนอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่รู้จะหาข้ออ้างอย่างไรบางคนก็ทำไปแล้ว บางทีมีถูกบ้างผิดบ้างอะไรต่างๆนะครับไม่สามารถที่จะกำหนดบทลงโทษที่ชัดเจนได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของ หลักเกณฑ์ในการที่จะควบคุมนะครับการประกอบธุรกิจของผู้ประกอบการขายตรงนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็มาดูในส่วนของตัวสมาชิกนะครับก็จะเห็นว่าเรื่องนี้เราก็มีการคุยกันมา สามสี่ รอบแล้วนะครับทาง ที ดี เอ็น เอ ก็มีการตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาคุยกันเหมือนกันว่าสมาชิกตกลงจะเอายังไงกันแน่นะครับจะตีทะเบียนหรือจะต้องมีไลเซนส์ในการประกอบธุรกิจเหมือนกับผู้ประกอบการ บริษัทไหมนะครับเพราะว่าบริษัทขายตรงเนี่ยในเท่าที่เราคุยสัมภาษณ์กับ รองอธิรองเลขาธิการสคบฝ่ายกฎหมายเนี่ยเขาก็ระบุชัด ว่าสมาชิกที่ประกอบธุรกิจขายตรงโดยไม่ชอบนะครับแต่อยู่สังกัดบริษัทใดก็แล้วแต่นะครับหากไปกระทำการที่ล่อลวงหรือทำความเสียหายให้กับประชาชนทั่วไปนะครับบริษัทต้องรับผิดชอบด้วยนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่บริษัทเองก็ไม่อยากเห็นเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นการเขาเรียกว่าสร้างแนว ป้องกันตัวเองนะครับก็คือจะต้องให้ใบอนุญาตกับผู้ที่ทำธุรกิจเครือข่ายด้วยว่าคุณทำธุรกิจถูกต้องก็ควรที่จะมีใบอนุญาตกำกับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีใบอนุญาตก็เท่ากับว่าเป็นนักธุรกิจเครือข่ายเถื่อนนะครับ
อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆกับคนที่ขายประกันตรงนี้นะครับคือต้องสอบใบอนุญาตในการขายก่อนในการเป็นตัวแทนประกันอย่างเนี้ย
ครับ ถูกต้องครับมันควรจะเป็นอย่างนั้น
คือ สมมุติว่าถ้าหากไปทำในทางที่ผิดหรือว่าทางที่ไม่ดีอย่างเนี้ยก็จะได้ตรวจสอบได้ว่าใครเป็นคนทำก็สามารถจะหาคนที่จะมาลงโทษเนี่ยได้ถูกต้องนั่นเอง
อืม ตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่เขาก็แบ่งรับแบ่งสู้กันมานะครับหลายๆบริษัทแม้ว่าหลักการจะดีนะครับแต่ในทางปฏิบัติจริงเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่
มันมันน่าจะทำยากไหมเพราะว่าเออเพราะว่า
ถ้าคุณไปกดดันเขามากไปสร้างภาระเขามากเดี๋ยวเขาก็หนีไปทำธุรกิจอื่น
อ่าครับ
เขาก็ไม่อยากทำด้วยทุกคนก็ห่วงกันตรงนี้ว่าเดี๋ยวถ้ากลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวขึ้นมาปุ๊บนะครับเกิดกระแสขึ้นมาว่าทุกคนไม่ happy กับกฎหมายตรงนี้คุณจะมาจับเขาตีทะเบียนนะครับเขาก็ไม่ใช่เป็นโจรผู้ร้ายที่ไหนก็เป็นนักธุรกิจอิสระก็อยากจะทำอะไรที่ตามใจชอบบ้าง
คือบางทีการทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยก็บอกชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นนักธุรกิจอิสระ
นะ ครับ ครับ
ถ้าหากมาเอากฎหมายมาบังคับต้องไปสอบนู่นนี่นั่นมันก็เท่ากับว่าไม่อิสระแล้ว
มันก็มี ผลดีผลเสียอยู่ในตัวของมันเองอยู่นะครับแต่ว่าหลักการแล้วจริงๆคนที่ทำธุรกิจขายตรงก็ต้องยอมรับว่ากฎกติกามันจำเป็นต้องมีนะครับถ้าคือทำเป็นลักษณะสเปะสปะก็คือเป็นขายก็ไม่รู้มาทำขายตรงแล้วผลสุดท้ายถ้าเกิดทำความเสื่อมเสียบริษัทที่เป็นบริษัทขายตรงนี่จะต้องรับผิดชอบตามกฎหมายนะครับถึงแม้ว่าจะมีสมาชิก
ครับ
หนึ่งแสนคน สองแสนคนหรือเป็นล้านล้านคนในแต่บริษัทนะครับแง่หนึ่งรหัสทำผิดกฎหมายนะครับบริษัทต้องรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเจ้าของบริษัทขายตรงเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอาเรามาสรุปประเด็นกันในเรื่องของ การที่แถลงข่าวนะครับเรื่องของการผนึกกำลังสี่ฝ่ายนะครับของ ที ดี เอ็น เอ ที่ซึ่งเป็นแกนนำนะครับก็ก็เห็นว่าหลายๆเรื่องนะครับก็ดูจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับภาพรวมของทั้งระบบนะครับแต่ประเด็นเรื่องของจีนเดี๋ยวเรายกยอดเอาไว้เทปถัดไปแล้วกันนะครับ
ครับ
ว่าแนวทางที่จะเข้าไปเปิดตลาดขายตรงจีนนะครับจะสร้างความยอมรับให้กับทางการจีนอย่างไรว่าไอ้ขายตรงเนี่ยไม่ได้ไปทำลายความมั่นคงในประเทศเขานะครับมันจะต้องพิสูจน์ทราบกันนะครับก็คงจะต้องอาศัยหลักของ
ครับ
วิชาการบวกด้วยหลักของความน่าเชื่อถือที่ทางรัฐบาลจะต้องเข้าไปมีส่วนดูแลครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ บี วัน นะครับเรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเป๊ะอยู่แล้วเหล่าดาราและพริตตี้นิยมใช้กันมาก เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนและแอลกลูตาไทโอนช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวสดใสดูดี และก็มีออร่าหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ